เต่าแดง สวัสดีครับผมช่วงเต่าแดงแสดงของนะครับ วันนี้พบกับโจเต่าแดงมาครับใครที่กำลังมองหาขาตั้งกีตาร์นะครับผมราคาถูกประมาณ300 บาทนะฮะวัสดุแข็งแรงแบบเหล็กตั้งได้หลากหลายด้วยพวกกีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟฟ้าเบสตั้งได้หมดนะวางกับพื้นตั้งเท่ๆเลยมีเฮต้องดูคลิปรีวิวนี้นะฮะมาแล้วฮะขาตั้งราคาถูกไปดูไหมอยากดูรีวิวไหมไปเดี๋ยวไปโอเคครับเรามาดูหน้าตาของขาตั้งตัวนี้ดีกว่านะนี่คือหน้าตาของเขานะครับนี่ดุดำเมี่ยมนะฮะนี่วัสดุของเขานะฮะเป็นแบบเหล็กทั้งตัวนี่ไม่ธรรมดาแข็งแรงกำยำนะฮะนี่นะฮะมาตรงนี้ครับเรามาเริ่มจากข้างล่างเลยฐานของเขาครับเห็นไหมครับว่ามันจะมียางตรงนี้ครับนี่แล้วจะเป็นร่องๆด้วยครับเป็นยาง4จุดนะครับก็คือกันลื่นนั่นเองนะฮะเวลาเราวางกับพื้นปุ๊บ ยางตรงนี้ก็จะแบบนี่คอยแบบเอ้ยอย่าอยู่ตรงเนี้ยฉันไม่ไปไหนนะฮะ ถัดมาครับขึ้นมาครับนี่แกนเหล็กมาแล้วตรงนี้ครับนี่มานี่คือแกนเหล็กครับแล้วก็หุ้มด้วยโฟมนี่โฟมดำด้วยนะฮะก็คือตรงนี้เอาไว้วางกีตาร์นี่วางงี้ มันจะวางกับมาอย่างนี้เลยนี่แล้วมีโฟมครับก็คือกีตาร์พี่น้องคือจะไม่เป็นรอยอย่างแน่นอนนะนุ่มๆเลยนะฮะตรงนี้ครับสังเกตไหมว่ามันจะมี2ชั้นนี่ยึกนี้หรือยึกนี้นี่ชั้น2นี่ชั้น1นะฮะชั้นนี้ครับเอาไว้วางกีตาร์โปร่งเพราะกีตาร์โปร่งตัวมันใหญ่นะฮะแต่กีตาร์ไฟฟ้ากับเบสมันจะผอมนะฮะก็วางตรงนี้ได้นี่เขาเซตมาอย่างดีนะฮะจะเหมือนกันทั้งสองข้างโอเคถัดขึ้นไปครับ ตรงนี้ครับสามเหลี่ยมตรงนี้ครับเวลากีตาร์เรามาวางปุ๊บเนี่ยแผ่นหลังมันต้องเอนมาอย่างนี้ตรงนี้ครับจะเป็นที่รองรับหลังของกีตาร์ครับและมีโฟมตรงนี้ด้วยครับทำให้หลังของกีตาร์สบายเหมือนนั่งโซฟาเลย นะฮะไปต่อครับตรงนี้เห็นแกนครับแกนนี้เอาไว้อะไรเอาไว้ทำอะไรเนี่ยแกนนี้คือแกนเหล็กนะฮะเอาไว้รับคอของกีตาร์นี่นะฮะและตรงนี้ก็เป็นยางครับนี่คอของกีตาร์เรานี้ก็จะไม่เป็นรอยอย่างแน่นอนเรียกว่า safe กีตาร์สุดๆเลยรุ่นนี้นะฮะและตรงนี้ครับสามารถปรับได้สมมติกีตาร์พี่น้องเนี่ยตัวเล็ก36นิ้วเราก็ปรับลงมาโดยการหมุนเกลียวครับนี่ปึ๊บถ้าโอเคก็ประมาณนี้ตัวนี้แล้วแต่ความเหมาะสมละ นะฮะมาลองวางกีตาร์โปร่งกันดีกว่าปั๊บหยิบมาหยิบมา มาละมาละโอ้ โอเคโอเคมาวางไป ไอ้ยะนี่สวยงามนะฮะนี่ตั้งโชว์ที่บ้านยังได้เลยนี่นะฮะ ดูข้างดูข้าง นี่สามเหลี่ยมที่พี่โจบอกนะฮะรองรับหลังของกีตาร์สบายไหมเมนเทลฮะไม่ตอบ สบายเล่นคนเดียวนะฮะนี่ครับด้านล่างพี่โจบอกนี่เห็นไหมเป็นอย่างนี้นี่ไม่ธรรมดานะฮะ ลองดูกีตาร์ไฟฟ้าไหมไป น้องเทเลมาละนี่เราจะวาง แงกแรกแงกในฮะแงกแรกเรียกว่าแงกนี่แน่นๆเลยดูดันตั้งโชว์ในห้างนี่อ่ะ ประมาณนี้เรียกว่าคุ้มค่าครับวางกีตาร์โปร่งกีตาร์ฟ้าเบสได้นะฮะถ้าถามจุดเด่นของตัวนี้นะหนึ่งครับราคาถูกเดี๋ยวพูดรวมๆเลยราคาถูกประมาณ300 บาทแข็งแรงใช้ได้นานก็คือกีตาร์ไฟฟ้ากีตาร์โปร่งที่ร้านเต่าแดงโชว์อยู่ข้างล่างในร้านเนี่ยก็ใช้ขาตั้งชนิดนี้รุ่นนี้เลยโอ้ใช้มานานมากนะฮะคุ้มอ่ะที่เลือกใช้คือมันราคาถูกไง แล้วก็โอเคด้วยประมาณนี้นะหน้าตาของขาตั้งนี้ก็จะเรียกว่าเป็น standard ก็หน้าตาประมาณนี้สำหรับตัวราคาเริ่มต้นก็หน้าตาประมาณนี้หมดถ้าถามผมว่าขาตั้งกีตาร์โปร่งเนี่ยเหมาะสำหรับใครหนึ่งเลยผู้ที่ต้องแบบว่าซ้อมกีตาร์ทุกวันเนี่ยบางทีแบบเราวางใส่กระเป๋าเก็บไว้เงี้ยบางทีก็แบบกว่าจะหยิบเล่นก็ขี้เกียจละแต่ถ้าเราวางขาตั้งแบบนี้นะเราก็หยิบเนี่ยปุ๊บ ซ้อมซ้อมเสร็จปุ๊บนอนง่ายเลยนะฮะไม่เกะกะด้วยแล้วก็รักษาชีวิตของกีตาร์พี่น้องด้วยนะฮะถ้าวางไว้เกะกะนี้อาจจะพังได้อย่างง่ายๆนะถ้าถูกใจตัวนี้นะก็สามารถมาลองได้ที่ร้านเต่าแดงเลยอยู่นครปฐมนะแต่ถ้าหากไม่สะดวกมารับเองก็ทางเราก็ยินดีจะส่งถึงหน้าบ้านเลยนะราคานะวันนี้นะ300 บาทราคาอาจจะมีโปรโมชั่นหรือราคาลดพิเศษนะต้องทักเข้ามาถามที่ Line Official เต่าแดงตามด้านล่างนี้เลยหรือเบอร์โทร 0970179500 นะทักเข้ามาถามครับจะมีแอดมินพี่เต่าคอยตอบปัญหาอยู่ไม่ต้องห่วงเนาะอยากถามอะไรทักเข้ามาเนาะอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมเฮ้ยมันเป็นยังไงยังไงนะไปที่เว็บไซต์เต่าแดงมิวสิกเลยนะ .com ด้วยนะฮะไม่มีอะไรละย้ำกันอีกทีครับการซ้อมเป็นหน้าที่ของคุณครับแต่เครื่องตีเป็นหน้าที่ของเต่าแดงไปแล้วครับกับขาตั้ง 2 in 1 นะพี่ดำดุโอเคไปไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอเด็ดเกี่ยวกับเรื่องตีมันๆสไตล์เต่าแดงนะผมพี่โจขอแนะนำเลยกดปุ่ม Subscribe ด้านข้างนี้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอมันๆจากเต่าแดงนะผมโอเคนะครับวายแล้วครับ กดเลยครับเอานิ้วกดเลยร็อกกา